สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่คาเฟ่แห่งหนึ่งนะคะ ใกล้ๆอนุสาวรีย์เดี๋ยวไปดูกันว่าที่นี่คือที่ไหน ตามมาตามมา นี่ไงคาเฟ่ wanayook เดี๋ยวตามไปดูข้างในกัน
ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่บ้าน wanayook ค่ะ ค่ะ ตามไปดูข้างในกันค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ขออนุญาตแนะนำตัวบ้านนะคะว่าบ้านหลังนี้นะคะจากการที่เราเช็คประวัติก็คือจะ ถูกสร้างอยู่ระหว่างปี 2468 ถึง 2475 นะคะก็สมัยแต่ก่อนค่ะบ้านหลังนี้ก็จะเป็น ด้านบนนะคะจะเป็นออฟฟิศค่ะในการซื้อขายรถยนต์กันนะคะเราติดต่อระหว่างประเทศแล้วเราก็มาปรับให้เป็นร้านอาหารแล้วก็เลาส์ค่ะโดยคอนเซ็ปต์ตอนแรกเลยนะคะเราก็จะให้เป็น wine bar แล้วก็ cocktail lounge นะคะเพื่อให้เป็นเหมือน living room ของทุกท่านที่มานั่ง relax แล้วก็ enjoy แต่เราก็ติดโควิดนิดนึงค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะตอนนี้เรามีภูมิคุ้มกันแล้วเราก็ปรับให้เป็นในส่วนของม็อกเทลค่ะแล้วก็มีสมูทตี้แล้วก็จะเป็นในช่วงพวกชา ตกแต่งทั้งหมดค่ะก็จะรวบรวมหลากหลายค่ะบ้านก็ชื่อ wanayook ที่แปลว่ายุคสมัย อันนี้ก็จะเป็นคนใหม่ในบ้านค่ะเป็นพระพิฆเนศนะคะ เชิญทางนี้นะคะ
นี่มีโดเรมอนด้วย นี่ โนบิตะ น่ารักอ่ะ อันนี้ก็มี นี่หน้าแรกนะคะก็จะเป็นพวกเมนูทานเล่นนะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นพายอย่างของเราก็สั่งเป็นพายแอปเปิลไปนะคะ หน้าที่2ก็จะเป็นพวกไอศครีมนะคะ นี่เขาก็จะมีรูปเป็นพิซซ่านะคะ ที่นี่ก็มีพิซซ่าเหมือนกัน หน้านี้ก็จะเป็นเมนูน้ำนะคะ ก็เป็นพวกเทลเนาะ แล้วก็เป็นน้ำผลไม้ หน้านี้ก็จะเป็นพวกชากาแฟเนาะ อย่างของเราก็สั่งเป็นชาอู่หลงไปนะคะ ต่อไปหน้าสุดท้ายก็เป็นพวกน้ำอัดลมแล้วก็น้ำเปล่านะคะ คร่าวๆก็มีประมาณนี้ นี่นะคะเราสั่งชามาเป็น Afternoon ชา เป็นชาอูหลงนะ นี่คือชาอูหลงนะคะ อันนี้นะคะคือแอปเปิล cinnamon นะ ยังไงก็เดี๋ยวบุ๊กขอทานต่อก่อนนะคะ ถ้าใครสนใจตามเรามาก็ที่นี่เลย โครงการ 515 victory นะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย